สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เอฟ ซี บอสโจและ เอฟ ซี เสียนนท์ สำหรับคลิปนี้ส.โรจน์อุบลจะมาพูดและมาเล่าข่าวเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหรือซุปเปอร์สตาร์น้อยของเรา สำหรับ <coughs> วันงานขึ้นบ้านใหม่ ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับเพราะว่าวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมหกเจ็ด ก็จะมี คอนเสิร์ตสาวน้อยเพชรบ้านแพง มาทำการแสดงที่บ้านวัดบ้านหนองคู อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ และวันที่หนึ่งคือเป็นวันที่ขึ้นบ้าน น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง และสำหรับเมื่อเช้านี้ <coughs> น้องอุ๋งอิ๋งก็ได้ บวงสรวงพิธีศาลพระภูมิ ที่บ้านของน้อง เป็นที่เรียบร้อย ในการบวงสรวงพิธีก็มี หลวงปู่วัดบ้านหนองคู มาทำพิธี ให้ ในการ บวงสรวง ศาลพระภูมิและน้องก็ได้จุดธูป ก็มีเลขปรากฏขึ้น คือ เจ็ดสามสาม ในเลข ปรากฏธูปของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง และสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพง เมื่อคืนนี้ก็ได้ทำการแสดงอยู่ที่ อำเภอโนนคูนจังหวัดศรีสะเกษพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ก็ มาให้กำลังใจ เป็นจำนวนมาก และสำหรับค่ำคืนนี้ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็จะไปทำการแสดงอยู่ที่อำเภอรัตนบุรี จังหวัดศรีสะเกษ ก็ขอเรียนเชิญ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่ไปให้กำลังใจ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงและคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่าน นะครับสำหรับคลิปนี้สโลกอุบล เอาไว้แค่นี้เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ